สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูยุ้ยจะพาเด็กๆท่อง 1 ปีมี 12 เดือนกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าใน 1 ปีของเรามีเดือนอะไรบ้างนะคะ ถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปท่องพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ 1 ปีมี 12 เดือน 1 เดือนมกราคม January 2 เดือนกุมภาพันธ์ February 3 เดือนมีนาคม March 4 เดือนเมษายน April 5 เดือนพฤษภาคม May 6 เดือนมิถุนายน June 7 เดือนกรกฎาคม July 8 เดือนสิงหาคม August 9 เดือนกันยายน September 10 เดือนตุลาคม October 11 เดือนพฤศจิกายน November 12 เดือนธันวาคม December อย่าลืมฝึกอ่านฝึกท่องทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย.